วันนี้เรานอนที่นอนบนเครื่องใช่ไหม เราไปหลับบนเครื่องใช่ไหม
หลับฝันดี
หลับฝันดี เดี๋ยวตื่นเช้ามาเราก็จะไปโผล่ที่
ที่เจดด้า
คูเวต
ที่คูเวตก่อน
แล้วก็ไปต่อที่ จากคูเวตไป Jeddah อีกครั้ง
ลงไปแปรงฟันที่คูเวตก่อน
แปรงฟันที่โอเค
<laughs> เสร็จแล้วก็จะบินต่อไป Jeddah ถึง Jeddah ก็ประมาณ 10 โมง 11 โมง
Jeddah 10 โมง 11 โมงเมืองไทยก็ตี 5
เฮ้ย
อ๋อเมืองไทย 5 โมงเย็น
เมืองไทยก็บวกไปอีก4
ออกสี่อ่ะ
เอ้ยบวกเมืองไทยเร็วกว่า4
ก็ 3 โมง
ชั่วโมง
อ๋อโอเค
11 บวก 4ก็เป็น15ก็ประมาณบ่าย 3
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Jeddah เรา บินโดยเครื่องบิน Boeing 777 300 ER นะครับ คนก็เยอะครับ ค่อนข้างเยอะ เที่ยวบินนี้จะเป็น ไฟล์ดึก ไปเช้าเอาที่หมายปลายทางที่ Jeddah เดี๋ยวเราไปต่อเครื่องที่คูเวต ตอนนี้ก็เครื่องก็จะออกประมาณตี 3 ตี 3 ครึ่งเนาะ
ตี 3กว่า
ไปถึงที่คูเวตก็ประมาณ
เช้าพอดี 7 โมงเช้า
7 โมง 7 โมงเช้า แล้วก็ขึ้นที่นั่นประมาณ 9 โมงนะ 8 โมง 45
8 โมงกว่า
ไปถึงที่ Jeddah ก็ประมาณ 11 โมง ครับไฟล์นี้ก็ ไอ้นี่หน่อย เขาเรียกว่าอะไรโหดหน่อย เพราะอดนอนิ
ช วๆ
เพราะอดนอนนะ
ออกช้านิดนึงออกดึกมาก แต่ว่า
แล้วก็
เดี๋ยวเราก็จะหลับยาวกว่าจะไปถึงนู่นเครื่องลงเราก็เต็มอิ่มพอดี
คือสายการบินคูเวตเนี่ย พอที่มาที่หน้าเกตเนี่ยกระเป๋าที่ขึ้นเครื่องเนี่ยเขาจะเปิดดูอีกทุกใบนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเสียเวลานิดนึง แต่เข้ามาปุ๊บเขาก็ให้ขึ้นเครื่องเลยไม่ต้องรอ เดี๋ยวเรา
แต่เครื่องบินเขาก็ไม่ได้ delay นะก็ตรงตามโปรแกรมของเขา เขาเรียก
ใช่
boarding เร็ว
วันนี้กิน อาหารเช้า บนที่สูงหน่อย
เลยอันนี้แอร์ก็เลือกให้เราเอง
ก่อนลงจากเครื่องก็ เสริมสีให้ใบหน้าหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวหน้าจะสดเกินไป
โบ๊ะหน้าหน่อย โบ๊ะหน้าหน่อย เดี๋ยวโดนแอบถ่าย ชอบมีคนแอบถ่าย ไม่รู้คืนนี้ตอนหลับโดนป่ะ เสร็จแล้ว Hello Saudi Arabia
นี่เราก็
เรามาถึง Jeddah กันแล้ว
ได้แล้วเดี๋ยวเราออกไปดู ว่าที่ Jeddah มีอะไรน่าเที่ยวบ้าง ดูว่าเมืองบ้านเมืองเขาจะเป็นยังไง Welcome to Jeddah เป็นไง
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน Jeddah
อากาศเย็นๆนะ
เย็นๆ11 โมงแต่ไม่รู้ว่าข้างนอกอากาศเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าเสร็จแล้วเราก็
เราไปผ่านตมก่อน
ผ่านตม.แล้วก็เอากระเป๋าแล้วก็ไปรับรถเช่า
เอากระเป๋า ไปรับรถเช่า
เดี๋ยวเราก็รับรถเช่าเสร็จเดี๋ยวเราก็ ลองขับไปเที่ยวก่อนเพราะว่าโรงแรมยังเช็คอินไม่ได้
ใช่โรงแรมเช็คอินน่าจะประมาณบ่าย 3อ่ะเดี๋ยวเราขับไปเที่ยวสักพักนึงก่อน
โอเค อันนี้เรารับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อยู่ที่
เราอยู่ที่สนามบินที่
สนามบิน Jeddah
Jeddah เนาะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูตู้ปลา
มีกลางสนามบินเขาจะมีตู้ปลา
ตู้อย่างใหญ่เลยครับ
เข้าไปดูตู้ปลากันเขามีปลาฉลามด้วย
นี่เราก็อยู่ตรง ตู้ปลา
ตู้ปลาในสนามบิน
ดูตู้อย่างใหญ่เลยครับ แล้วเราดูว่ามันใหญ่แค่ไหน
สูงตั้งแต่พื้นถึงเพดาน
เดี๋ยว เราต้องนั่งแท็กซี่ไปเอาใช่ไหมหรือเดี๋ยวเราเดิน
ไม่ต้องเดี๋ยวเราไปที่บูธรถเช่าเลย
อ๋อโอเค
ไปเลยนะ
ไป นี่ สัมภาระเราก็ประมาณนี้แหละ
แท็กซี่พยายามสบตาแล้วกันละ
สัมภาระเราก็ประมาณนี้แหละ
ฮะ
สัมภาระเรา ไป
ในบ้าน ไปไหนที่
มาชั้น G ครับเพื่อมาเอารถเช่า นี่ก็จะนี่แหละครับ นี่เดี๋ยวก็เตรียมเอกสาร ที่เราจองรถมา เช่าของบัดเจ็ต
เช่ารถเช่าของบัดเจ็ตเพราะว่ามี อยู่บริษัทเดียวที่ว่าเช่าจาก Jeddah แล้วไปคืนที่ Al Ula ได้ทริปนี้เราจะไม่กลับขับไปแล้วเราจะไม่กลับมาที่เดิมเราจะไปคืนรถต่างเมือง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับรถกัน
ไป
เสร็จละหมาดใช่ปะ บัดเจ็ต มีเจ้าเดียวที่ว่าไปคืนรถที่ Al Ula ได้ แล้วก็รถที่มีให้เลือกก็มีแบบไม่กี่รุ่นนะมีน้อย เอกสารเรื่องรับรถเช่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เคาน์เตอร์ของ
บัดเจ็ต
บัดเจ็ต
นะทีนี้
แล้วทีนี้เราก็จะไป
เอา
ที่
ไปเอารถเนาะ
ไปเอารถที่อาคารจอดรถกัน ไป ช่องไหนนะจำไม่ได้แล้ว
ไล่อีไล่อี ไปทริปนี้ก็จะนั่งเครื่องทรหดหน่อย ครับนั่ง ไฟตรงก็
เวลาไม่สวย
เวลาไม่ดีเพราะว่า
จริงๆ flight ตรงก็มีราคาก็ใกล้เคียงกันกับ flight อ้อม flight แวะแต่ว่า มาถึงนี่5 ทุ่มมันไม่สะดวกสำหรับเราอะ
เราเคยไปที่ตอนที่ไป โอมานเนาะ
ตอน
ไปถึง5 ทุ่ม
ที่เราไปอเมริกาไปนิวยอร์กอะเราบินแบบยาวๆเราหลับบนเครื่องยาวๆแล้วพอไปถึงเย็นถึงค่ำๆอะเราจะนอนไม่หลับ
ไม่แล้วที่นี่เรากลัวเรื่องปัญหาเรื่องไอ้นี่ด้วย
แล้วเราก็จะเจ็ตแลก อ๋อไหนอะ
นู่นนู้นมั้ง ไอ้นู่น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 
ไล ท์อีใช่ไหม
ไลน์อี
ไลท์อี อ๋อ โซน E นี่นะ
เรา
นี่
นั่นแหละ
มาที่ pick up ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันว่าเราจะได้รถอะไร